อยู่สุวรรณ เห็นหน้าอยู่ ขอพญาแม่ปาน <laughs> อีหลีติ เอาอีหลีติ เอาพญาแม่ปานอีหลีติ <laughs> โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ฝนตกบ่นะนางฟ้าทางนั้น ปานเอ้ย จากที่เคยเคียงข้าง ต้องห่างนางดอกไกลบ่อน จากเฮาเคยอยู่ซ้อน เคียงคู่อยู่แต่โดน มานี่อ้ายต้องพ้น มื้อนี้อ้ายต้องพ้น เหินห่าง นอกจากจร ให้เจ้านอน ให้เจ้านอนผู้เดียว บ่นคิดถึงทุกวันเด้อเจ้า อดทนเหงาท่าพี่ เงินค่านมทางพี่สิส่งให้ อยู่สุวรรณ <laughs> ให้แม่ปานน้องนั่น เลี้ยงลูก โอ้ย <laughs> คิดบ่ออก คิดบ่ทัน <laughs> ให้แม่ปานน้องนั่น โอ้ย จักสิว่าจั่งใดต่อ อดทนเอาสาก่อน นอนกอดหมอน คอยอ้าย ซ้ำได้ดอกไปหาเด้อปานเด้อ ปานเอ้ย คันเจ้าคิดฮอดอ้าย ให้โทรไปไสก็ได้ตั๋ว โทรหาแม่ หาเอื้อย โทรหาพี่หาน้อง ได้ทุกช่องของบ้านเขียวตั๋วปานเอ้ย หล่าปานเอ้ย มีใจดอกเปลี่ยนแปลง ยังฮักแพงเสมอดังดวงตาดอกเด้อน้อง